ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการปรับคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์นี้ ถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะมีรายงานออกมาจากพรรคเพื่อไทยว่า ทุกอย่างจะต้องลงตัวภายในสัปดาห์นี้ ใครจะอยู่ใครจะไปต้องเอากันให้ชัดเสียทีหลังจากยืดเยื้อมาเป็นเวลาหลายเดือน เดิมทีการปรับคณะรัฐมนตรีควรจะสะเด็ดน้ำแล้วตั้งแต่เสร็จสิ้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งล่าสุด แต่ก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีก และเดิมก็เคาะกันไว้ว่าจบการอภิปรายงบประมาณในวาระที่1เมื่อไหร่ ก็ควรจะเขย่าเก้าอี้ให้ลงตัวเช่นกัน แต่มีอันต้องชะงักออกไปก่อน เพราะดันมามีเรื่องกัมพูชาเข้ามาพัวพันอีกทว่ามาถึงจุดนี้แล้วพรรคเพื่อไทยมีความจำเป็นที่จะต้องกระชับอำนาจให้เด็ดขาดเสียทีโดยนี้อาจเป็นการปรับคณะรัฐมนตรีรอบใหญ่ครั้งสุดท้ายของรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็เป็นได้ เนื่องจากมีหลายปัจจัยที่เริ่มบ่งชี้ว่ารัฐบาลชุดนี้อาจอยู่ไม่ครบเทอมพรรคเพื่อไทยจึงจำเป็นต้องเร่งสร้างผลงานอย่างเร่งด่วน ทั้งนี้แต่ละฝ่ายต่างเริ่มทาบทามสสให้เข้ามาอยู่ในสังกัดอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเวลานี้ใครจะไปคิดว่าสสของพรรคพลังประชารัฐจะมีความเนื้อหอมมากที่สุด เพราะทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยต่างส่งเทียบเชิญกันอย่างทั่วหน้า พรรคภูมิใจไทยเริ่มขยับตัวก่อนเพื่อน ภายหลังปรากฏภาพเนวินชิดชอบและชาดาไทยเศรษฐ์แกนนำพรรคภูมิใจไทย นั่งรับประทานอาหารร่วมกับสันติพร้อมพัฒน์และอัครเดชทองใจสด รองนายกอบจ.เพชรบูรณ์ในโรงแรมดังย่านซอยรางน้ำซึ่งแน่นอนว่าเป็นการพยายามจีบสสกลุ่มมะขามหวานเกือบ10ชีวิตให้มาร่วมงานด้วยกัน เพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นและเป็นอำนาจต่อรองกับทักษิณชินวัตรที่ได้เขี่ยหนูอนุทินพ้นมหาดไทยไปแล้ว ไม่เพียงแต่ทานข้าวด้วยกันเท่านั้นนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยังแต่งตั้งนายพัฒนาพร้อมพัฒน์เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางตามมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน พ.ศ. 2543 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับที่ 2 พ.ศ. 2558 และมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน พ.ศ. 2543 และนางจิตราหมีทองเป็นคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลซึ่งเดิมนางจิตราเป็นทีมงานและเป็นอดีตผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของนายสันติพร้อมพัฒน์ครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในช่วงปี 2566 ถึง 2567 อย่างไรก็ตามสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่คิดว่าจะเป็นอาจไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป เพราะถ้ามองย้อนกลับไปถึงพื้นฐานทางการเมืองของสันติแล้วก็มีรากเหง้ามาจากพรรคเพื่อไทยเหมือนกันอีกทั้งทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถึงจะไม่ได้ญาติดีกับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแต่กับบิ๊กพรรคพลังประชารัฐคนอื่นอย่างบิ๊กป๊อดพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐมิได้มีความงอนแง่นเท่าใดนักกลับกันดูจะเชื่อมต่อกันได้ง่ายเสียด้วยซ้ำในฐานะทักษิณเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 10 ในร้อยตำรวจรุ่นที่ 26 ส่วนพัชรวาทเป็นรุ่นพี่ในฐานะเตรียมทหารรุ่น 9 ในร้อยตำรวจรุ่นที่ 25 ไม่เพียงเท่านี้ยังร่วมหัวจมท้ายกับสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีในคดีสลายการชุมนุม 7 ตุลาคมกันมาแล้วด้วยแม้ว่าพัชรวาทจะโดนประกาศสิทธิ์จากนายใหญ่พรรคเพื่อไทยให้พ้นจากรัฐบาลแต่คนในแวดวงต่างรู้กันดีว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายพัชรวาทโดยตรงทว่าเป็นเพราะต้องการสั่งสอนพลเอกประวิตรมากกว่าคราวเคราะห์ก็เลยมาตกอยู่ที่บิ๊กป๊อดโดยปริยายดังนั้นหากพรรคเพื่อไทยจะช่วงชิงสสจากพรรคพลังประชารัฐมาให้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเพื่อแลกกับเก้าอี้รัฐมนตรีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยั่วใจกลุ่มสสที่เป็นนักเลือกตั้งอาชีพซึ่งสอดคล้องกับที่มีรายงานข่าวเล็ดลอดออกมาว่าทั้งพัฒนาจิตราอาจจะลาออกจากตำแหน่งที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเพื่อแสดงความจริงใจต่อพรรคเพื่อไทยแต่ภายใต้สถานการณ์ทางการเมืองที่ไร้ซึ่งความแน่นอนมากระดานนี้อาจพลิกไปพลิกมาก็เป็นไปได้